สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นนะครับ เมื่อลูกๆเราโตขึ้นมา ข้อที่หนึ่ง When your children to be teenagers. When your children to be teenagers ก็เป็นประโยคง่ายๆนะครับ แปลว่าเมื่อลูกลูกๆของคุณเนี่ยโตหรือเป็นวัยรุ่นนะครับคำว่าเป็นวัยรุ่นก็คือย่างเข้าอายุ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ไปจนถึง ยี่สิบ นี่ก็คือช่วงวัยรุ่นที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า teenagers นะครับ หรือถ้าพูดแบบทั่วๆไปก็คือ teenager หรือ teenage นะครับ แปลว่าวัยรุ่นนั่นเอง ซึ่งวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีอะไรที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากวัยเด็ก ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็จะมีเสียงที่เปลี่ยนไปเป็นต้น สอง I'd like to go with my friends. I'd like to go with my friends หมายความว่าผมอยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆของผม อันนี้ก็เป็นประโยคของเด็กวัยรุ่นที่พูดกับพ่อแม่ ในทำนองว่าผมอยากจะไปกับเพื่อน ตอนนี้เริ่มอยากสนุก แล้วก็เริ่มสนิทสนมกับเพื่อนมากขึ้น I'd like to go หรือ I'd like to travel with my friends ก็ตรงๆเลยนะครับ คืออยากไปไหนไปกับเพื่อน ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปสนุกสนานกับเพื่อน คือชั่วโมงนี้อะไรอะไรก็เพื่อนหมดเลย ก็เริ่มที่จะไม่ค่อยฟังผู้ใหญ่หรือพ่อแม่นะครับ เวลาพ่อแม่พูดหรือแนะนำอะไร ก็จะอ้างเพื่อน นี่แหละครับเขาเรียกว่าช่วงวัยรุ่น สาม Alright but you need to finish your homework first. Alright but you need to finish your homework first. หมายความว่าตกลง ตกลงที่เธอขออนุญาตไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยได้ แต่เธอต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะ อันนี้เป็นเงื่อนไขข้อแรกเลยข้อที่หนึ่งเลยนะครับ หมายความว่าเธอจะไปเที่ยวกับเพื่อนได้ก็ต่อเมื่อเธอทำการบ้านให้เสร็จก่อน ต้องเอาการบ้านมาให้ดูว่าทำเสร็จจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเออผมทำเสร็จแล้วแม่ ผมทำเสร็จแล้วพ่อ นะครับ แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนได้เลย อย่างนี้ไม่เอา พ่อแม่ต้องเอามาดูนะครับ ว่าเขาทำจริงหรือเปล่า ทำถูกหรือเปล่า และที่สำคัญคือเขาเข้าใจหรือเปล่า ข้อ สี่ นะครับ I allowed you but you have to be back before six o'clock. I allowed you but you have to be back before six o'clock. หมายความว่าแม่อนุญาต แต่หนูเนี่ย แต่เธอเนี่ยต้องกลับมาก่อนหกโมงเย็นนะ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขข้อต่อมานะครับ หลังจากโอเคทำการบ้านเสร็จแล้ว ให้ไปได้ อนุญาตให้ไป แต่ไปแล้วต้องกลับก่อนหกโมงเย็น ห้ามกลับหลังหกโมง เพราะว่าถ้ามันมืดค่ำแล้วเนี่ย ความปลอดภัยของชีวิตก็จะไม่ปลอดภัยนะครับ ก็คือมันมีความสุ่มเสี่ยงมากขึ้น ที่เราเห็นในข่าวนะครับ เยอะแยะเลย ข้อ ห้า Yes mom can I have two hundred baht please? Yes mom can I have two hundred baht please? นะครับ ครับแม่ ผมขอเงิน สองร้อย บาทหน่อยครับนะพอแม่อนุญาตปุ๊บขอเงินเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ การที่จะออกไปไหนกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยต้องใช้เงินนะครับ เริ่มตั้งแต่ค่ารถ ค่าอาหาร แล้วไหนจะเป็นค่าเล่น ไม่ว่าจะเล่นแบบเล่นเกม หรือเล่นแบบสวนสนุกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องใช้เงินทั้งหมดเลย Yes mom can I have two hundred baht please? นี่ยังดีนะครับ ขอ สองร้อย บาท ลูกหลานบางคนอาจจะขอพันหนึ่งเลย <laughs> ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวนะครับ แต่ในความคิดผมไม่ควรให้มาก ข้อ หก นะครับ I'll give you but next time you should save the money yourself. I'll give you but next time you should save the money yourself. หมายความว่า โอเค คราวนี้แม่ให้ แต่ครั้งต่อไปนะครับ but next time นะครับ แต่ครั้งต่อไป you should save เธอควรเก็บ you should save the money yourself ควรเก็บเงินด้วยตัวเอง ก็คือเอาเงินค่าขนมที่แม่ให้ไปโรงเรียนเนี่ยนะประหยัดแล้วเก็บเก็บเงินค่าขนมที่ให้ไปในแต่ละวัน และเวลาจะไปเที่ยวไหนกับเพื่อนก็เอาเงินนั้นแหละนะครับมาใช้ ซึ่งจะไม่ให้แล้วนะครับ หมายความว่าต้องเก็บเงินเอาเอง อันนี้ก็เป็นวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะสอนเขาให้รู้จักการเก็บเงินและการใช้เงิน ไม่ใช่สุรุ่ยสุร่าย เอาแต่ออกปากขอนะครับ ข้อ เจ็ด ครับ I allowed you to go with your friends once a month. I allowed you to go with your friends once a month. Once a month หมายความว่าแม่เนี่ยอนุญาตให้เธอไปกับเพื่อนได้เดือนละครั้งนะครับ คือหมายความว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยจะให้ไปเที่ยวกับเพื่อนได้ครั้งเดียว ในช่วงวันหยุดไหนก็แล้วแต่นะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์ให้ไปครั้งเดียวนะครับ ถ้าเดือนนั้นไปแล้วก็จะไม่อนุญาตให้ไปอีก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหน้าที่ของเราคือการเรียน และถ้าเราออกไปบ่อยๆ ทุกอาทิตย์ มันจะกลายเป็น ก็จะกลายเป็นเรื่องของความเคยตัวนะครับ เพราะนั้นก็ต้องทำตามกฎของแม่ I allowed you to go with your friends once a month. ข้อ แปด นะครับ If you disobey, your food allowance will be deducted. If your if you disobey, your food allowance will be deducted. หมายความว่าหากเธอหรือหากหนูไม่เชื่อฟัง ค่าอาหารที่ให้ไปในทุกๆวันจะถูกหัก <laughs> ก็อันนี้ชัดเจนนะครับ หมายความว่าเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่เชื่อฟังนะครับ ก็จะมีการลงโทษโดยการหักค่าขนมหรือค่าอาหารนั่นเองนะครับ If you disobey, your food allowance will be deducted. อันนี้ก็เป็นกฎหรือเงื่อนไขข้อต่อมานะครับ ข้อ เก้า ครับ I'll do as mom tells me. I'll do as mom tells me. อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ I'll do ผมจะทำตาม as mom ตามที่แม่ tells me บอกผมนะครับ หรือตามที่แม่บอกนั่นเองครับ ก็คือในประโยคนี้เนี่ยหมายความชัดเจนเลยว่าตามที่เงื่อนไขของแม่ที่แม่บอกว่าบอกว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ผมก็จะทำตามที่แม่บอก เพื่ออะไรครับเพื่อให้แม่สบายใจเพื่อให้พ่อสบายใจนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเชื่อฟังพ่อแม่นั่นเองนะครับ I'll do as mom tells me ถ้าเราปฏิบัติตามที่พ่อแม่บอกนะครับ ก็จะทำให้พ่อแม่เนี่ยสบายใจเนาะ ต่อมาครับข้อ สิบ You don't need to have a boy a boyfriend. You don't need to have a boyfriend หมายความว่า หนูหรือเธอเนี่ยยังไม่ต้องมีแฟนนะ You don't need you don't need ก็คือเธอเนี่ยไม่ควรหรือไม่ต้อง you don't need to have a boyfriend หรือ you don't need to have a girlfriend ถ้าบ้านไหนมีมีลูกชายนะครับ ก็ไม่ควรมีแฟนนะครับ girlfriend ก็คือเป็นแฟนผู้หญิง ถ้า boyfriend ก็คือเป็นแฟนผู้ชาย อันนี้ก็เป็นการคือสั้นๆง่ายๆ เข้าใจง่ายๆว่า หน้าที่ของเด็กก็คือต้องเรียนหนังสือ โอเคละบางคนอาจจะมีเพื่อนสนิทนะครับ เราก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราต้องทำงานต้องเรียนด้วยกัน บางทีเราก็ต้องทำรายงานอะไรต่างๆ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ At this time studying is important. At this time studying is important นะครับ ถ้าสำเนียงอเมริกัน ในเวลานี้การเรียนสำคัญนะครับ important. At this time studying การเรียน studying is important นะครับ ในเวลานี้การเรียนสำคัญ ก็คือในช่วงชีวิตของการเรียนเนี่ยนะครับ ถ้าเด็กหรือลูกหลานเราเนี่ยตั้งใจเรียนหนังสือ ผลคะแนนเกรดออกมาดี หนึ่ง พ่อแม่ดีใจภูมิใจ สอง ตัวเด็กเองก็ดีใจภูมิใจนะครับ สาม คุณครูก็ดีใจนะครับ ก็ดีกับทุกฝ่ายเลย เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนก็ไม่ดีนะครับ ข้อ สิบสอง ครับ studying is our future. Studying is our future แปลว่าการเรียนคืออนาคตของเรานะครับ studying การเรียน is our future อันนี้ก็เป็นประโยคง่ายๆ แต่นะครับ จะเข้าใจหรือเปล่านะครับคำว่าเข้าใจหรือเปล่าหมายความว่าเด็กนะครับช่วงที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยถ้าเราคิดว่าเออต่อไป เราอยากจะมีอนาคตเป็นอะไรนะครับ เราก็ต้องเรียน อันดับแรกคือต้องตั้งใจเรียน สอง คือเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องไปเรียนวิชาสาขาอะไรถึงจะเรียนจบออกมาแล้วมาเป็นสิ่งที่เราต้องการ นั่นนั่นก็คืออนาคตของเรานะครับ Studying is our future. ข้อ สิบสาม นะครับ When you graduate, you should quickly find a job หรือ When you graduate, you should quickly find work แปลว่าเมื่อคุณจบการศึกษา ควรรีบหางานทำนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าพอเราเรียนจบนะครับ เราก็ควรที่จะรีบหางานทำนะครับ อย่าทำตัวเป็นนักวิจัยฝุ่น <laughs> นะครับ เพราะว่าฝุ่นมันไม่มีประโยชน์ เราก็ต้องรีบหางานทำเพื่อเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะได้หาประสบการณ์นะครับ และที่สำคัญก็คือเราก็จะต้องหาเงินนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราใช้เงินพ่อแม่มาเนี่ยเป็นเวลาคิดดูตั้งแต่อนุบาลจนจบปริญญาหรือบางคนเรียนสายวิชาชีพก็แล้วแต่นะครับ ข้อ สิบสี่ ครับ After that you can have a boyfriend หรือ after that you can have a girlfriend แปลว่าหลังจากคุณเรียนจบแล้วมีงานทำแล้วนะครับ คุณก็สามารถหาแฟนได้แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะคบกันเป็นแฟนได้ แต่การคบกันเป็นแฟนเนี่ยก็ต้องศึกษาอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัยที่สำคัญเลยก็คือต้องมีนิสัยคล้าย ๆ กันนะครับ After that you can have a boyfriend หรือ after that you can have a girlfriend นะครับ ซึ่งถามว่าการมีแฟนนั้นดีหรือไม่ดียังไง จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าความเข้าใจและเวลาเป็นสิ่งสำคัญ ต่อมาข้อ สิบห้า ครับ If you can do like this, your life will be stable. If you can do like this, your life will be stable หมายความว่า หากคุณทำอย่างนี้ได้ชีวิตคุณก็จะมั่นคงนะครับ If you can do like this, your life will be stable. Stable ในที่นี้หมายถึงแปลว่ามั่นคงหรือแน่วแน่แน่นอนอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่าในประโยคนี้เนี่ยก็คือ ถ้าเราทำตามในสิ่งที่ผู้ใหญ่แนะนำนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเรียนให้จบแล้วหางานทำนะครับพอเรามีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วเนี่ยนะครับ ชีวิตเราเนี่ยก็สามารถที่จะมีครอบครัวต่อไปได้ แต่นั่นหมายความว่าเราต้องศึกษาคนที่จะมาเป็นแฟนเรา ซึ่งอนาคตก็จะมาเป็นสมาชิกครอบครัวของเรานะครับ ก็เป็นประโยคง่ายๆที่เอามาผูกเป็นเรื่องราวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ